บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน บริษัทอินไทยกรุ๊ปจำกัด บริษัทแม็กเวิลด์ทัวร์จำกัด บริษัทแม็กซาโก้จำกัด บริษัทมังกรเจ็ดน้ำจำกัด พีพีพัฒน์แมนชั่น สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน บริษัทอินไทยกรุ๊ปจำ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคลายทุกข์ประชาชนค่ะ น้องพิมพิมพรัตน์ค่ะ
ครับผมจิตรกรลากุลครับ
ครับผมณัฐพงษ์พลสมครับ
ค่ะนะคะ วันนี้มาเต็มจอ 3 คน
<laughs> เอ๊ะเต็มจอนี่หมายความว่าไงเนี่ย
<laughs> ไม่เหงากันแล้ว
มันใหญ่ใหญ่ครับจอหรือไง
<laughs> ไม่รู้ รู้สึกว่าใหญ่ครบจอตัวเองเนี่ยแหละค่ะใหญ่
<laughs> เหรอ
<laughs> เพื่อร่วมทางนะคะเผื่อมันจะมีใครอวบขึ้นนัดน้อง
นะฮะ
ครับ
นัดดีกว่าอวบขึ้นหรือเปล่า
ขนาบซ้ายขวา
นะ
เดี๋ยวพี่ต้องทำน้ำหนักเพิ่มละ
ใช่ไหมเพราะว่าพี่คาสลิมไงเลยทำให้คนอื่นดูแบบว่าเป็นเลขอะไรนะ010อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
จะได้ไปชกรุ่นเดียวกัน 010 นะ
นะคะหนุ่มหล่อต้องนั่งกลาง
ไม่ใช่ใบหวยนะ
ออกไปแล้วไม่ถูกด้วยล่ะได้ข่าวน้องแมวถ้าเกิดไปทานเห็นไหมอะไรไส้กรอกอ่ะ
เอาไปแล้วนะเอาไปแล้ว โอ
ที่เป็นน้อง้แมวอ่ะแมวเหมียวอยู่ในไส้กรอกอ่ะไส้กรอกอีสาน
เอา ที่ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ใช่ไหมโอ้บ้านท่านนี่ใช่ป่ะ
ครับ
น่ากลัวนะพี่แค่ได้เห็นภาพอ่ะ
นะ เห็น
โอ้ยทานไม่ลงเลิกทานแล้วอะไรไส้กรอกอีสานเดี๋ยวเจอน้องแมวแบบนี้อ่ะ
ครับ
ช่วงนี้สงสัยไส้กรอกอีสานจะนะยอดขายจะตก
ไม่ไซส์ใหญ่อ่ะอาจจะขายไม่ได้นะจะต้องไปทานไซส์เล็กๆเพราะว่ายังไงลูกแมวคงเข้าไปอยู่ไม่ได้ไงเพราะว่าอ๋อมีสายท่านเข้ามานะคะรับสายก่อนละกันเรียนสวัสดีค่ะอาจารย์
นะ
สวัสดีน้องทีมคุณแคทแล้วก็ทนายณัฐพงษ์นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์
สวัสดีครับ
ขณะนี้ผมอยู่ระหว่างเดินทางจากอำเภอชำนิมาที่อำเภอหนองหงส์
ครับ ครับ
คืออย่างนี้คุณแคทวันนี้มันเป็นวันเขาจัดเป็นวันอสมแห่งชาติซึ่งความจริงวันพรุ่งนี้แต่เขาก็มีกำหนดการแต่ละแห่งก็จัด
ค่ะ
ทางอำเภอชำนิเขาเชิญผมมาหนองหงส์มาผมก็มาเปิดงานเขา
ค่ะ
ครับ
มาอยู่กับอสมนี่จะรู้ จะได้ประโยชน์อย่างยิ่งก็คือว่าให้กำลังใจเขากับผู้เสียสละ
ครับ
ในการทำงานเพื่อส่วนรวมอสมอย่างที่เคยเรียนให้ทราบ มีหน้าที่ไปตรวจวัดความดันให้แก่ พี่น้องในหมู่บ้าน ไปคัดกรองเรื่องเบาหวานพาไป
ครับ
หาหมอ คนไหนมีท้องก็พาไปฝากครรภ์ เขาออกลูกมาแล้วก็ต้อง มาแนะนำวิธีเลี้ยงลูกกินนมยังไงอะไรยังไง เนี่ยหน้าที่เยอะ
ครับ ครับ
มีไข้เลือดออกก็ต้องไปแนะนำต้องเอาทรายเบสไปใส่ พอกันมาวันนี้ก็
อืม
<coughs> มาเท่ากับมายกย่องเขา
ครับ
แต่เมื่อวานนี้เนี่ยแม่อยากให้คุณแคทไปด้วย
ครับ
ไปที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ เขาผลิตยาสมุนไพรขึ้นมาใช้เอง
อืม
นะแม้กระทั่งว่า ยาแผนปัจจุบันบางอย่างเนี่ยโรงพยาบาลก็ผลิตเองได้ ซึ่งตรงนี้แหละมันน่าคิดว่า <coughs> รัฐบาลน่าจะ <coughs> ประทานโทษมีเงินสนับสนุนให้โรงพยาบาลต่างๆผลิตยาขึ้นมาใช้เอง
ครับ
ครับ
นะฮะอย่างสมุนไพรนี่มันจะมีเรื่องของที่แน่นอนนี่เสน่ห์พังพรนี่เป็นปืนคันต่างๆนี่ ที่ผมก็ทาหายแล้ว
อ๋อ
มันเป็นเรื่องที่แค่ว่าเราก็คิดไปถึงว่าสมุนไพรไทยเรามีประโยชน์เยอะ อย่างฟ้าทลายโจรนี่เป็น ขององค์การเภสัชก็ผลิตขึ้นมาของที่นี่เขาก็ทำเอามาใช้เป็นไข้หวัดกินอะไรนี่หาย
ครับ
นะเรื่องโรคขมิ้นชันนี่เป็นการเอามาใช้เพื่อแก้ท้องอืดท้องเฟ้อซึ่งมันถ้าเราปล่อยเรื้อรังมันอาจจะกลายเป็นมะเร็งก็ได้เพราะฉะนั้น การป้องกันกินขมิ้นชันไปก่อน
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็ได้ความรู้มาต่างๆนะครับอันนี้ก็
รักษาโรคกระเพาะด้วยเนี่ยฮะ ใช่ไหมครับ เห็นแล้วขมิ้นชันนี่ก็รักษาโรคกระเพาะด้วยนะครับอาจารย์
โรคกระเพาะ
ครับ
โรคกระเพาะด้วย วันหลังจะเอายาสมุนไพรมา แล้วมันมีหลายๆอย่างที่มันหวานเป็นลมขมเป็นยาน่ะมีบอระเพ็ดมี สมอ ก็มากินเขาถามว่ากินอะไรบำรุงสุขภาพ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วกินยาสมุนไพรมันไม่เป็นพิษเป็นภัยไม่มีอันตราย นะครับก็คิดว่าท่านรัฐมนตรี
ครับ
<coughs> นายแพทย์ประดิษฐ์ท่านก็มีนโยบายมีความคิด ที่จะส่งเสริมให้ อบนวดสมุนไพร กินยาสมุนไพร ถ้าสมุนไพรนี่เป็นตัวยาบัญชีหลักนี่ก็ จะสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายในการซื้อยาต่างประเทศได้เยอะ
อืมครับ
อันนี้เป็นนโยบายที่ดี
ครับ
ผมก็มีหน้าที่ก็มากระจาย นโยบายให้ท่านของรัฐมนตรีให้ทราบนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เสร็จนี่ก็ต้องวิ่งเข้าไปประชุมพรรคตอนบ่าย 3 โมงเนี่ย
ที่ไหนครับกรุงเทพเหรอครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ที่กรุงเทพ
โอ้โหเดินทางไกลนะครับ
และพรุ่งนี้ท่านนายกก็จะมาเป็นประธานเปิดงาน
เห็นว่ามีเปิดงาน
ของวันอสมแห่งชาติที่ทำเนียบรัฐบาลผมก็คงไปร่วมด้วย
ครับ อสมนี่อาจารย์ครับอสมนี่ย่อมาจากอาสาสมัครหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
นะครับ อาสาสมัครมูลฐานต่างๆนี่แต่ถ้าเรียกอีกหนึ่งก็อสมคืออาศัยเมีย
อาศัยเมียนะ
อาศัยเมียท่านสสประสิทธิ์จันทาทองท่านโดน111ไม่มีสิทธิ์ลงก็ลงท่านส่งท่านชมพูสสชมพูจันทาทองลงสมัครแล้วก็ได้เป็น
อ๋อ
อ๋อ
ไอ
ครับ
ค่ะ
ตอนวันได้พี่สมพรผมอสมแล้ว ผมก็บอกดีอสมอาศัยอาสาสมัครช่วยชาวบ้านเรื่องต่างๆไปเนี่ย
<laughs> อืมครับครับ
แต่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
<laughs>
คุณชมพูเป็นสสแล้วผมอาศัยเมีย
อ๋อ
ก็เลยได้เจอคุณประสิทธิ์จันททองทุกวันนี้ก็เรียกว่าไงท่านประธานอสม
อ๋อนะคะ
ครับ
นะครับ
ครับผมครับ
ต้องขอบคุณมากนะวันนี้ต้องขออนุญาตนัดมาอีก
ค่ะ
นะครับ
ครับผมครับ
ครับ
ค่ะอาจารย์
เราเรื่องกฎหมายก็ว่ากันไปถ้ามีอะไรขึ้นมาก็
ครับ
จะได้โทรศัพท์เข้ามาอีกนะครับ
ได้
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้ใกล้จะถึงหนองหงแล้วผมก็เตรียมตัวเป็นประธานเปิดงานให้เขา
อาจารย์ ค่ะ
ครับผม
ครับผม
อาจารย์
ครับ
พวกเขามีความรักมีความสามัคคีโอ้ใจช่วยชาวบ้านเยอะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
นะคะ
ขอบคุณนะครับสวัสดี
ค่ะ
ครับอาจารย์เดินทางบ่อยๆดูแลสุขภาพด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์แหมก็ยังเป็นห่วงนะภารกิจอาจารย์เยอะจังเลยอ่ะ
ครับ
ครับ
โอ้นะแต่ว่า
<laughs> อันนี้ท่านเป็น
ต้องบอกว่าท่านแข็งแรงจริงๆค่ะ
ผู้ช่วยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
สุข สาธารณสุขก็จะเป็นคุณหมอไม่หมอความแล้ว
ครับ เป็นคุณหมอไปแล้วฮะ
ตอนนี้มาวันก่อนชุดขาวนี่เป็นคุณหมอเลยนะคะก็เรียกว่าท่านเป็นคนที่ดูแลสุขภาพเองอยู่แล้วด้วยแหละ
ชุดขาวนะฮะครับ ครับ
ยังคือแล้วคนนี้ไปช่วยเหลือ
ครับ
นอกจากในเรื่องของกฎหมาย
ครับ
ก็มีเรื่องสุขภาพเพิ่มขึ้นมานะคะใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือว่าเวลาไปใช้บริการที่ไหนเนี่ย
อืม ครับ
แล้วไม่ได้รับความเป็นธรรมเอาพูดง่ายๆหรือว่าบริการไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็แจ้งมาได้นะคะร้องเรียนผ่านรายการมาได้เช่นเดียวกัน
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
เพราะท่านจิตอาสาฮะทำงานเพื่อประชาชนจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับรู้จักท่านมานานแล้วท่านก็ทุกครั้งเวลาท่านพูดเนี่ยท่านจะพูดก็เรื่องประชาชนทั้งนั้นนะ
ครับ
ค่ะ
ครับผิดกับผมได้มีโอกาสได้คุยกับ ต้องเรียนว่าสสหลายท่านนะครับหรือว่าคนทำงานการเมืองหลายท่านเนี่ยนะครับได้คุยกับท่านเนี่ย
ค่ะ ท่านอื่นๆเป็นยังไงบ้างอะ
ท่านแบบท่านจิตอาสาฮะ
ค่ะ
คุยเรื่องความทุกข์ร้อนประชาชน
ค่ะ
คุยเรื่องการเมืองบ้างแต่ทุกข์ร้อนประชาชนนี่ส่วนมากนะครับไปดูแลตรงนู้นดูแลตรงนี้แต่ว่าคุยกับคนทำงานการเมืองปัจจุบันเนี่ยหรือคนรุ่นใหม่หลายคนหรือว่าคนที่บางทีอย่าว่าเป็นสสนะฮะเป็นนักการเมืองที่การเมืองที่แบบว่า
ทั้งท้องถิ่นทั้งอะไรก็ตามค่ะ
ท้องถิ่นอะไรเงี้ยส่วนมากบางทีนะฮะส่วนมากเลยนะครับคุยแต่เรื่องผลประโยชน์
ค่ะ นั่นน่ะสิคือผลประโยชน์จะมานำในเรื่องของจิตอาสาแต่ถ้าเราไปคุยกับสสหรือว่านักการเมืองรุ่นเก่าๆนะรุ่นแบบว่าท่านอาวุโสนิดนึงเนี่ยท่านจะมีจิตอาสาแล้วอยากให้จริงๆ
ครับ เก่าๆฮะ ครับ ครับ
นะคะแตกต่างกันโดยที่แบบว่าแหมไม่รู้ว่าเพราะอะไร
มัน เลยต้องมานั่งมองคำว่านักการเมืองอาชีพ
ครับ
ค่ะ
คืออะไร นึกออกไหมฮะนักการเมืองอาชีพคืออะไรนะครับแต่สำหรับท่านเนี่ยนักการเมืองอาชีพจริงๆฮะ
นั่นน่ะสิ ค่ะ ค่ะ
ผมเคารพมากๆได้นั่งคุยกับท่านแล้ว
นะคะไม่ว่าทุกมุมทุกเวลาที่ท่านมีอ่ะพูดง่ายๆยกเว้นเวลานอนนะ
ครับ ครับ
ท่านบอกว่ากลับไปบ้านท่านก็ไปนั่งให้คำปรึกษาตื่นมา 9 โมงยังเตรียมตัวลงมาแล้วเห็นท่านว่าอย่างนั้นนะคะก็ขอไปจนเย็น
อืม อืมใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
เสาร์อาทิตย์พอวันจันทร์ก็มาในรายการแล้วก็ยังต้องไปทำงานราชการอีก
ครับ
ครับ
โอ้เยอะมากนะคะรู้สึกว่าบางทีเรายังทำงานน้อยไปสู้ท่านไม่ได้เลย
อืม ทำเหมือนคนอายุ27เลยนะ
ใช่แล้วท่านบอกท่าน37
<laughs> 37นะ
73ท่านบอก 37 ใจเหลือเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อ่า อ่าอืม
ครับ
นะคะมาเรื่องของเรากันบ้างดีกว่าโอ้เห็นข่าวนี้บอกว่าจับตาสังหาภูธรใช่ไหมโตร้อนแรงค่ะพี่แคทได้ดูข่าวนี้ไหมเป็นยังไง
โอ้
ภูธรนี่บ้านนอกใช่ไหมอ่ะต่างจังหวัด
คือปกติเนี่ยอสังหาเนี่ยนะครับเรื่องอสังหาริมทรัพย์เนี่ยปกติเนี่ยการอสังหาคือเรื่องการก่อสร้างบ้านดีกว่าถ้าชาวบ้านพูดว่าคืองานสร้างบ้านสร้างหมู่บ้านสร้างคอนโดต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
นะครับตอนนี้โคราชก็แรงมาก
เริ่ม
ฮะคือปกติชาวบ้านเนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าทำสร้างบ้านหรือสร้างอะไรนี่นะครับ
ค่ะ
ครับ
คือเราจะไม่สร้างคอนโด
สนใจมาก ค่ะ
แต่ผมเห็นว่าในมีข่าวเนี่ยที่โคราชเนี่ยนะครับนครราชสีมาเนี่ยสร้างคอนโดขาย
ค่ะ
สร้างคอนโดนะครับ
ดีด้วย
อืม
คือเขาเรียกว่า วิถีการใช้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไป
ค่ะ
สมัยก่อนใครไปอยู่คอนโดไม่อยู่หรอก
ครับ
โอ้ต่างจังหวัดยิ่งไม่อยากอยู่นะ
ไม่อยู่เพราะว่าอะไร เอ้ยมีพื้นดินให้อยู่บ้านเราพี่ดินเยอะ
โอ้ ใช่
ใช่ไหมแต่ปัจจุบันนี้ไปละ
มีที่วิ่งเล่น
นะครับปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่นี้เมื่อก่อนเนี่ยคอนโดก็ไม่ค่อยบูมเดี๋ยวนี้โอ้โหเศรษฐกิจดีมากนะเชียงใหม่ผมมาอ่านเจอนี่ยิ่งโคราชนี่แบบ
ค่ะคอนโดก็เยอะอยู่ ค่ะ โคราชขอนแก่นทางอีสานก็เยอะใช่ไหมคะ
งงอ่ะ โคราชขอนแก่นอย่างเงี้ยแต่ว่าทางเที่ยวอุดรขอนแก่นผมว่าน่าจะยังเป็นเรื่อง
อุดร อย่างนี้
แนวราบอยู่
กำลังเริ่ม
แนวราบอยู่แต่ก็
ก็จะเป็นบ้านเนี่ยเหมือนบ้านเขาเรียกว่าทาวน์เฮาส์จัดสรรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับเป็นบ้านแนวราบอยู่ฮะครับครับ
ก็นะพูดถึงมันก็เริ่มโตไปออกนอกเมืองแล้วก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้ามาอัดกันอยู่ในเมืองเนี่ยกรุงเทพเราก็แน่นเหลือเกินเผื่อรถจะเบาบ้างยิ่งช่วงนี้แบบว่ารถแน่นอะออกไปไหนมีแต่รถอะหงุดหงิดนะรู้ว่ารถมันติดรถมันเยอะแหละก็เข้าใจแต่บางทีก็เร่งอะเร่งอะอะไรอย่างเงี้ยรีบอะ
ครับ รถติดไหมทนาย
ติดอยู่ครับ
โอ
ติ้ดอยู่นะครับ
ครับ
ใช่ไหม
ครับลำบากครับ
ลำบากนิดนึงเราจะได้ย้ายถิ่นฐานไปกันบ้างไหมอะ
ครับ ย้ายถิ่นฐานนะฮะ
ย้ายถิ่นฐานออกไปเรามีรถไฟฟ้าไปถึงได้มาโคราชอย่างเงี้ย
เอามีนะเขามีรถความเร็วสูงไงครับ
ขอน แก่นอะไรอย่างเงี้ย อ๋อใช่ไหมเอาแบบว่าวิ่งสักสองชั่วโมง3
รถไฟฟ้าความเร็วสูงไงก็จะมีไปเชียงใหม่ไปทางโคราชนะครับรถไฟฟ้าความเร็วสูงมีเชียงใหม่โคราชวิ่งไปก็จะไปออกทางหนองคายอะไรพวกนี้นะครับ
ชั่วโมง ใช่ไหม ค่ะ เนอะแล้วก็แบบว่าคือถ้าวิ่งอย่างนั้นได้บางทีเราอาจจะไปทำงานอยู่นอกเมืองแล้วก็ไปกลับไปพักที่ต่างจังหวัด
ต่อไป เป็นอย่างนี้ครับต่อไปนะครับก็มีที่ชลบุรีก็จะมีต่อไปถ้าเราใครพักอยู่พัทยานะ
ใช่ไหมคะ เออ ค่ะ มาทำงานกรุงเทพได้ไหม
30 นาที
จริงเหรอ
จริงๆครับ
30 นาทีเองเหรอพี่คะ
ตอนนี้เข้าคณะเข้าเสนอแล้วฮะเสนอครม.ละ
อ๋อ ค่ะ อุ้ยงั้นต้องรีบไปหาที่แถวแบบว่ารอบนอกแล้วพัทยานะคะกลับไป
3 สายครับ ไปซื้อครับผมซื้อไปแล้วพัทยาผมซื้อไปแล้ว
งั้นไปขออาศัยแล้วกัน
<laughs> ได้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 
<laughs> ไม่ขอซื้อขออาศัยแล้วกัน
ได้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 แล้วไปด้วยกันเวลามาก็นั่งรถ
นะ นะ นั่งมาพร้อมกันเลยใช่จะได้คุยงานกันมาด้วย
นั่งไฟฟ้ามานะ เดี๋ยวชวน เจ้าหน้าที่ตากล้องมาด้วย
เอาไปอยู่ด้วยกันหมดเลยนะคะจะได้ไม่เหงานะก็ฝากกันไว้แล้วกันทีนี้ว่าปกติแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องกฎหมายมันก็มีอยู่แล้วแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจอย่างเวลาพี่แคทมาต้องคุยเรื่องนี้
<laughs> อยู่ด้วยกันหมดเลยนะ ครับ
AEC
AEC
ต้องให้ความรู้เรื่องนี้อย่าง
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วเราก็คุยเปิดเกริ่นๆไปแล้ว
ครับ
นะคะวันนี้จะต้องดูว่าพี่แคทมีอะไรในมุมมองไหนที่จะนำมาฝากให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะต้องเริ่มรู้แล้ว นะคะว่า AEC เนี่ยมันเริ่มเข้ามาแล้วแล้วมันจะต้องยังไงล่ะ
ครับ ครับ
เตรียมตัวยังไงแล้วจะใช้ชีวิตยังไง
ครับ
นะคะ
ครับ ก็ถ้าเรื่องของ AEC นะครับก็อย่างที่บอกนะฮะเน้นสิ่งที่ของผมยังเน้นอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็เน้นเรื่องของตลาดแรงงาน นะตลาดแรงงานเนี่ยมันมีการคือทางเราต้องเตรียมพร้อมผู้ประกอบการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าว่าผู้ประกอบการรายเล็กรายใหญ่เราต้องเตรียมตัวนะครับเตรียมการเพราะเนื่องจากที่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ประชากรต่างๆเนี่ยจะต้องไหลเข้ามานะฮะจาก
ค่ะ
60 กว่าล้านคน เป็น700 ล้านคนนะครับหรือว่า 600 กว่าล้านคน
เยอะมากนะ ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเราต้องเตรียมตัวฮะต้องเตรียมตัวไม่ว่าเรื่องการศึกษานะครับเรื่องการศึกษาเรื่องภาษาเขาบอกภาษากลางเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับเป็นภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเป็นไงครับ
ภาษาอังกฤษของผมนี่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะ
สำหรับจะบอกว่าบ้านเราเนี่ยนะมันเป็นวิชาที่ถ้าสมัยก่อนต้องบอกว่าถ้าแอบออกจากห้องได้เนี่ยขอหนีก่อนเลยหรือแอบหลับไปอยู่ไกลๆเพราะรู้สึกว่าโอ๊ย
ครับ
ก็ต้อง
มันยากอ่ะ
ใช้คำว่าอย่างนี้เขาบอกว่าเป็นความภูมิใจของคนไทยที่ไม่เป็นเมืองขึ้นของใคร
ใช่ค่ะเพราะเราไม่เมืองขึ้นไง
นะ ข้างนอกเขาเป็นเมืองขึ้นนี่เขาเก่งภาษาอังกฤษหมด
เขาเลยเก่ง
ครับ
อันนี้เราต้องกลับมามองแล้วตกลงมันดีไม่ดีนะครับต้องกลับมามองแล้ว
เนี่ยความคิดเห็นส่วนตัวได้มาคือจริงๆ
ได้ครับเชิญครับ
ถ้าเกิดทันนะขอไปอยู่แถวๆขอบตะเข็บเพื่อนบ้านดีกว่าเพราะอย่างน้อยเนี่ยการได้ภาษาเนี่ยแหมมันอายนะเคยมีลูกน้องที่เขาเป็นแม่บ้านหรือเปล่า
ครับ
เขาเป็นพม่า เขาได้ภาษาพม่า
ภาษาอังกฤษดีนะภาษาอังกฤษดีนะ
แล้วภาษาอังกฤษเขาก็เก่งกว่าเราแล้วเวลาคุยกับเราเชื่อไหมบอกว่าพี่หนูอ่ะเรียนภาษาไทยนะหนูยังพูดภาษาพี่ได้เลย
อ่าอ่า อ่า
ทำไมพี่พูดภาษาพม่าหนูไม่ได้อุ้ยตายแล้วรู้สึกตัวเองโง่ขึ้นมาทันทีเลยนะนั่นนะโอ้จริงๆเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะแม่บ้านเงินค่าแรงสมัยก่อน120
ครับครับ ครับ
พูดได้สามภาษาแล้วอ่ะ
ต้องเริ่มไปเรียนแล้วนะครับต้องเริ่มเรียนคือไม่สายฮะไม่สายบางคนเนี่ยเพื่อผมมีโอกาสได้ไปเรียนที่คณะรัฐศาสตร์รามคำแหงเนี่ยนะครับ
ตายละโอ้ ค่ะ ค่ะ
ในห้องเนี่ยมีอยู่ท่านหนึ่งหลายท่านเหมือนกันอายุ 72ไปเรียนฮะ
ค่ะ เดี๋ยวนะ72ไปเรียนอะไรคะ
เรียนรัฐศาสตร์ครับ
วิทยาศาสตร์โอเค
ครับ
โอ้เดี๋ยว72
60 58
รุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับ 40กว่านะครับอายุน้อยสุด23ปี22ปี
ค่ะ นี่เด็กๆถือว่าปกตินะแต่รุ่นใหญ่เนี่ย
ครับ ครับนั้นก็หมายถึงว่ากำลังบอกว่าสื่อให้ทำว่าคือการศึกษาเนี่ยไม่มีคำว่าสาย
ค่ะ
นะครับ
เริ่มต้นตอนนี้ก็ยังทัน
ครับเห็นบอกว่ามีเบรก
ใช่
แล้วนะครับเดี๋ยวมา
ใช่ให้พักเหนื่อยกันก่อนนะคะเพราะเบรกหน้าจะมาเริ่มหนักในเรื่องของการเตรียมตัวนะคะจะเข้าสู่
พักเบรกกันนะครับ
AEC แล้วก็มาตอบปัญหาเรื่องกฎหมายกันด้วยช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ